Bubble bobble 4 friends the baron is back เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มที่ผู้เล่นควบคุมมังกร 2 ตัวเพื่อจับศัตรูใส่ฟองอากาศและระเบิด พวกมันเพื่อกำจัดออกจากหน้าจอ เกมมี 50 ด่าน หลักแต่ละด่านมีความยาก 2 ระดับ และปลดล็อกด่านที่ท้าทายยิ่งขึ้นได้หลังเล่นจบด่านปกติ นอกจากนี้ยังมีโหมดที่ให้เล่นเวอร์ชันอาร์เคดดั้งเดิม ซึ่งมี 100 ด่านแนวทางการเล่นควบคุมมังกร เลือกเล่นตัวละครมังกรคู่ Bubble Bob จับศัตรูใส่ฟองอากาศให้ได้แล้วเป่า ฟองอากาศนั้นให้แตกเพื่อกำจัดศัตรู สะสมคะแนนหลังกำจัดศัตรูได้ผลไม้จะปรากฏขึ้นให้เก็บเพื่อเพิ่มคะแนน พิชิต 50 ด่านผ่านด่าน 50 ด่านปกติทั้งหมดเพื่อปลดล็อกระดับความยากที่สูงขึ้น